คลิปนี้สนับสนุนโดยอาหารเสริมน้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ครับ กรดไขมัน Omega-3 ในน้ำมันปลาจะมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และก็สนับสนุนระบบการทำงานต่างๆของร่างกายนะครับ ถ้าเรากินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละสองมื้อ เราก็จะได้รับ Omega-3 เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แต่บางทีผมอาจจะไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นครับ ผมก็เลยต้องมีตัวช่วยอาหารเสริมน้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ครับ โดยมันเป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์จากประเทศนอร์เวย์นะครับ ที่ถูกบรรจุอยู่ใน softgel ขนาดเล็กครับ กินง่ายกินสะดวก ไม่มีกลิ่นคาวปลาครับ ถ้าใครรู้ตัวว่ากินปลาน้อยเกินไป ก็ใช้น้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ แต่อย่าลืมกินปลาจริงก่อนนะครับ เน้นอาหารหลักก่อนค่อยกินอาหารเสริมนะครับ อย่าเอาอาหารเสริมไปแทนอาหารหลักครับ ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยก็คือ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็จะต้องมีขยะเกิดขึ้นเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดิน ใต้น้ำ หรือแม้แต่ในอวกาศครับ ทุกครั้งที่มนุษย์เดินทางออกนอกอวกาศ มีกิจกรรมใดๆที่อวกาศนะครับ เราจะทิ้งขยะไว้เบื้องหลังเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนถังเชื้อเพลิงที่แยกตัวออกมา เศษน็อต เศษโลหะ เศษชิ้นส่วนยานอวกาศต่างๆที่แตกกระจายออกมานะครับ หรืออาจจะเป็นกากเชื้อเพลิงของเสียต่างๆ หรือแม้แต่ซากดาวเทียมที่ปลดประจำการแล้ว เราก็ปล่อยให้มันล่องลอยอยู่อย่างนั้นครับ และเราก็เรียกวัตถุพวกนี้ว่า ขยะอวกาศ Space Junk หรือ Space Debris ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เราส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นไปในอวกาศ อวกาศรอบโลกของเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ขยะอวกาศมันก็ได้เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ จนปัจจุบันมันก็แทบจะล้อมรอบโลกของเราไปหมดแล้วครับ แต่ของจริงแล้วขยะอวกาศไม่ได้ใหญ่แบบในรูปนะครับ ขยะอวกาศหลากหลายชิ้นนะครับ ก็มีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรครับ แล้วยิ่งเรามีกิจกรรมทางอวกาศส่งวัตถุออกไปนอกอวกาศมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสร้างขยะอวกาศมากขึ้นเท่านั้นนะครับ จากกราฟนี้เราจะเห็นว่าเราส่งวัตถุออกไปนอกอวกาศเยอะแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โดยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เราได้ปล่อยวัตถุออกนอกอวกาศมากถึง สองพันหกร้อยหกสิบสี่ ชิ้นเลยทีเดียวครับ ศาสตราจารย์มอริบ้าจา วิศวกรการบินและอวกาศจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสและคณะนะครับ ได้จัดทำแผนที่อวกาศที่เรียกว่า AstriaGraph เพื่อเฝ้าติดตามวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดในอวกาศครับ เราพบว่าขยะอวกาศที่ใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตร มีประมาณ สามหมื่น ชิ้น ขยะอวกาศที่มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตร มีประมาณ สองแสน ชิ้น และขยะอวกาศที่มีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตร มีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านชิ้นครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมค้นเจอมาบอกว่า ขยะอวกาศที่ใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตร เนี่ย เรายังสามารถตรวจจับได้อยู่ครับ ส่วนขยะอวกาศที่มีขนาดอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตรเนี่ยจะตรวจจับได้ยากมากๆครับ แต่ก็ยังพอทำได้อยู่ และขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรเนี่ยจะไม่สามารถตรวจจับได้ครับ ดังนั้นเมื่อเรายังตรวจจับขยะอวกาศชิ้นเล็กมากๆไม่ได้เนี่ย ขยะอวกาศชิ้นเล็กๆในสถิติทั้งหลายที่เราค้นเจอมาเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ค่าประมาณนะครับ ศาสตราจารย์มอริบ้าได้ติดตามพฤติกรรมของขยะอวกาศเหล่านี้ และพบว่าขยะอวกาศมันมักจะโคจรมาชนกันเองครับ แล้วขยะอวกาศขนาดใหญ่ก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆ เพิ่มจำนวนของขยะอวกาศขนาดเล็กให้มากขึ้นไปอีกครับ แต่นี่ไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้ขยะอวกาศเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นกราฟปริมาณขยะอวกาศที่มีขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร ที่ถูกบันทึกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพิ่มขึ้นทุกปีเลยครับ และบางปีก็เป็นการเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วยครับ ในปี สองพันเจ็ด จีนได้ทดสอบระบบป้องกันดาวเทียมสอดแนม หรือ Anti Satellite ด้วยการยิงจรวดขึ้นไปทำลายดาวเทียมของตัวเองนะครับ ซึ่งนั่นส่งผลให้จำนวนขยะอวกาศพุ่งสูงขึ้นมากๆนะครับ และในปี สองพันเก้า ดาวเทียมอิริเดียม สามสิบสาม ของอเมริกา ก็ได้ชนกับดาวเทียมคอสมอส สองสองห้าหนึ่ง ของรัสเซีย เหตุการณ์นี้ได้เพิ่มขยะอวกาศขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหลายพันชิ้นเลยครับ และคาดว่าได้เพิ่มขยะอวกาศขนาดเล็กอีกนับไม่ถ้วนครับ อาจเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นเลยก็ได้ครับ แล้วในปี สองพันสิบเก้า อินเดียได้ทดสอบอุปกรณ์ Anti Satellite ของตัวเอง ด้วยการยิง missile ขึ้นไปทำลายดาวเทียมของตัวเองเหมือนกันครับ แต่ขยะอวกาศได้เพิ่มขึ้นไม่มาก ไม่เยอะเท่าสองเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นครับ ประเมินกันว่าเหตุการณ์ของอินเดียเนี่ยเพิ่มขยะอวกาศประมาณร้อยกว่าชิ้นเท่านั้นเองครับ แล้วเรื่องนี้มันสร้างปัญหาอะไร ผมขออธิบายการโคจรรอบโลกของวัตถุแบบสั้นๆนิดนึงนะครับ เวลาเราโยนหินออกไปข้างหน้าตรงๆเนี่ย หินมันก็จะเคลื่อนที่แบบ projectile โค้งลงสู่พื้นใช่ไหมครับ ยิ่งเราโยนแรงเท่าไหร่ ระยะทางกว่าหินจะตกลงสู่พื้น ก็จะไกลเท่านั้นครับ แล้วถ้าเราโยนหินแรงมากๆนะครับ หินก็จะเคลื่อนที่เร็วมากๆ จนระยะและความโค้งที่มันจะตกลงสู่พื้นเนี่ย สอดคล้องกับความโค้งของผิวโลกพอดีครับ ทำให้มันไม่ตกลงสู่พื้นสักทีครับ กลายเป็นการโคจรรอบโลกแทน นั่นเองครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม สถานีอวกาศ หรือแม้แต่ขยะอวกาศนะครับ มันจะต้องเคลื่อนที่เร็วมากๆ ส่วนใหญ่ก็ประมาณที่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง มันถึงจะโคจรรอบโลกได้ไม่ร่วงตกลงมาครับ ขยะอวกาศส่วนใหญ่จะโคจรรอบโลกในระดับที่เรียกว่า Low Earth Orbit หรือเรียกสั้นๆว่า LEO นะครับ ที่กินพื้นที่จาก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จนไปถึง สองพัน กิโลเมตรจากผิวโลกครับ และในบริเวณนี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมวิทยาศาสตร์ กล้องฮับเบิล และสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ครับ แล้วการโคจรของวัตถุต่างๆในอวกาศเนี่ย ก็ไม่ได้มีการแยกเลนกันชัดเจน เหมือนการวิ่งของรถบนถนนบนโลกนะครับ ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ขยะอวกาศจะพุ่งชนกับดาวเทียม จรวด หรือแม้แต่สถานีอวกาศครับ หรือถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วมันก็มีการชนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ นี่เป็นรูปความเสียหายของการชนของวัตถุที่มีมวลแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ กิโลกรัม หรือประมาณ สิบสี่ กรัมเท่านั้นครับ วัตถุขนาดเล็กแค่นี้ได้พุ่งชนก้อนอลูมิเนียมด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แม้มันจะเป็นวัตถุขนาดเล็กที่มีมวลน้อยมากๆ แต่ถ้าความเร็วมันสูงมากๆ มันก็มีพลังทำลายล้างมหาศาลเหมือนกันครับ เหมือนกับลูกปืนที่เล็กนิดเดียว แต่เมื่อพุ่งแรงมากๆ มันก็สามารถมีพลังทำลายล้างที่สูงมากๆเช่นกันครับ ถ้าเรามองในมุมมองของแรงนะครับ จากสมการ F เท่ากับ เอ็ม เอ ยิ่งความเร็วมากเท่าไหร่ ตอนที่มันชนกันเนี่ย วัตถุจะต้องมีความเร่งถอยหลัง หรือว่ามีความหน่วงที่สูงมากๆ มันถึงจะหยุดได้นะครับ หรือก็คือจะต้องมีค่า A มหาศาลถึงจะหยุดได้ครับ แม้ว่ามวลหรือว่าค่า M จะน้อยมากๆ แต่เมื่อค่า A สูงมากๆแบบสูงเว่อร์ๆเลย F หรือแรงเนี่ยก็จะสูงมากๆอยู่ดีครับ หรือใครถนัดมองในมุมมองของพลังงานก็ได้นะครับ พลังงานจลน์เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองครับ พลังงานแปรผันตามความเร็วกำลังสอง ดังนั้นเมื่อความเร็วสูงมากๆ พลังงานก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับ การพุ่งชนของวัตถุเล็กๆ เลยสามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาลครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์ต่างๆของมนุษย์ในอวกาศเนี่ยถูกขยะอวกาศพุ่งชนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กระสวยอวกาศ Challenger ถูกขยะอวกาศเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรชนนะครับ และมันก็สร้างเสียหายได้พอสมควรเลยครับ สถานีอวกาศ ISS ก็ถูกขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตร พุ่งชนอยู่เป็นประจำครับ ซึ่งเจ้า ISS นี้มันก็ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการพุ่งชนของขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าถ้าโดนขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรมันจะไม่เสียหายนะครับ ISS ก็ยังเสียหายอยู่ครับ แต่เป็นความเสียหายที่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายครับ แต่ถ้าโดนมากๆเข้าก็ไม่แน่เหมือนกันครับ และนอกจากนี้ ISS ก็มีเครื่องมือตรวจจับขยะอวกาศที่ใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตรได้นะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่มันตรวจพบเจอขยะอวกาศที่ใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตร เข้ามาใกล้เกินระยะปลอดภัย ISS ก็สามารถโยกหลบขยะอวกาศนั้นได้ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ดาวเทียมรุ่นใหม่ๆหลายดวงนะครับ ก็มีระบบตรวจจับขยะอวกาศขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถโยกหลบได้เช่นกันครับ แต่ปัญหาก็คือขยะอวกาศที่มีขนาดระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตรนี่เลยครับ ที่สถานีอวกาศนานาชาติจะตรวจจับไม่ได้ และโครงสร้างของมันก็ไม่ได้แข็งแรงพอจะป้องกันได้ครับ หรือถ้ามีขยะอวกาศพุ่งเข้ามาจำนวนมาก ทีเดียวพร้อมกันหลายๆชิ้นเนี่ย ต่อให้มันมีขนาดใหญ่เพียงพอที่ ISS จะตรวจจับได้ มันก็หลบไม่ได้อยู่ดีนะครับ อย่างในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ได้มีดาวเทียมของรัสเซียที่ชื่อว่า RESURS-P วัน ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นครับ ในตอนที่ผมค้นข้อมูลระหว่างทำคลิปนี้ ในข่าวยังไม่บอกว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ดาวเทียมของรัสเซียแตกออกนะครับ แต่เรารู้ว่า การแตกออกของดาวเทียมเนี่ยอยู่ใกล้กับตำแหน่งของ ISS มาก ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ ISS ถูกกลุ่มขยะอวกาศเหล่านี้พุ่งชนได้ครับ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยต้องอพยพออกจากสถานีเข้าไปอยู่ในยานอวกาศเพื่อเตรียมตัวหนีกลับโลกหาก ISS กับขยะอวกาศเกิดการชนกันครับ แต่โชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้มันไม่เกิดอะไรขึ้น และนักบินอวกาศก็ได้กลับไปทำงานในสถานีอวกาศตามเดิมในภายหลังครับ เรารู้ว่าวัตถุที่โคจรรอบโลกมีจำนวนมากขึ้นทุกปีอย่างก้าวกระโดดนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้มีโอกาสที่ขยะอวกาศจะพุ่งชนอุปกรณ์สำคัญๆอย่างดาวเทียมหรือว่าสถานีอวกาศเพิ่มมากขึ้นทุกปีเช่นกันครับ ในปี สองพันเจ็ด มีการประเมินไว้ว่าใน หนึ่ง ปีมีโอกาสประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดาวเทียมใน Low Earth Orbit ที่กำลังทำงานอยู่สักดวงหนึ่งจะพุ่งเข้าชนกับขยะอวกาศที่มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง เซนติเมตร และเลขความน่าจะเป็นนี้ก็ได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ โดยในปี สองพันสิบสาม เลขนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น ห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวครับ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดนัลด์ เจ Kessler นักวิทยาศาสตร์ของ NASA ได้เสนอแนวคิดของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Kessler Syndrome หรือบางทีก็เรียกว่า Kessler Event แนวคิดของปรากฏการณ์นี้ก็คือ ตอนแรกจำนวนขยะอวกาศอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ การชนกันอาจจะเกิดขึ้นน้อย นานๆเกิดขึ้นทีครับ แต่เมื่อขยะอวกาศสองชิ้นมาชนกันเมื่อไหร่ มันจะแตกกระจายกลายเป็นขยะอวกาศหลากหลายชิ้นครับ และขยะอวกาศที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสไปชนกับวัตถุอวกาศอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นอีกครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มจำนวนของขยะอวกาศมากขึ้นอีกเป็นทวีคูณครับ จาก สอง เป็น สี่ จาก สี่ เป็น แปด จาก แปด เป็น สิบหก จาก สิบหก เป็น สามสิบสอง กลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ เพิ่มจำนวนของขยะอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมันก็จะเพิ่มโอกาสการชนของวัตถุอื่นๆ มากขึ้นไปอีกครับ จนในที่สุดมันก็กลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่หยุดไม่ได้ หรือก็คือมันได้ก้าวข้ามผ่าน point of no return เมื่อถึงตอนนี้แล้วไม่ว่ามนุษย์จะพยายามหยุดมันแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้แล้วครับ แล้วปรากฏการณ์นี้มันก็จะทำลายวัตถุทุกอย่างที่โคจรอยู่ใน Low Earth Orbit ในที่สุดครับ ดาวเทียมและสถานีอวกาศทั้งหมดของเราจะถูกทำลาย ไม่สามารถส่งขึ้นไปใหม่ได้อีกครับ ถึงจะส่งขึ้นไปใหม่มันก็จะถูกพายุของขยะอวกาศทำลายอยู่ดีครับ เทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ทั้งเทคโนโลยีการสื่อสาร อินเทอร์เน็ต ระบบนำทาง ดาวเทียมตรวจสอบสภาพอากาศ การเดินทางทั้งทางเครื่องบินและทางเรือก็จะมีปัญหา งานวิจัยทางภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์ หรืองานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างก็จะทำไม่ได้อีกแล้วครับ เทคโนโลยีหลายอย่างของเราจะย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กลับไปอยู่ในยุคคลาสสิกกันอีกครั้งครับ แต่มันไม่ได้จบแค่การเอาดาวเทียมไปวางที่วงโคจรไม่ได้นะครับ แต่เราจะไม่สามารถส่งอะไรออกนอกโลกได้อีกเลยครับ จรวดจะไม่สามารถออกสู่อวกาศได้ พายุขยะอวกาศอันมหาศาลที่ล้อมรอบโลกเราอยู่ จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าสู่ Low Earth Orbit ครับ เราจะเดินทางออกสำรวจอวกาศไม่ได้อีกต่อไปครับ ไม่ใช่แค่จรวดส่งคนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงยานสำรวจอวกาศไร้คนขับ หรือแม้แต่กล้องสำรวจอวกาศอย่าง เจ ดับเบิลยู เอส ที ก็จะไม่มีอีกต่อไปครับ ขยะอวกาศจะกลายเป็นกรงขังที่ให้พวกเราอยู่แต่ในโลกเท่านั้นครับ ออกสำรวจอวกาศไม่ได้อีกตลอดกาลครับ แน่นอนครับว่ามันก็มีแนวคิดที่ว่าจะสร้างยานอวกาศที่มีเกราะที่หนาพอที่จะสามารถทนทานต่อพายุขยะอวกาศได้ แต่ว่าเมื่อนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ดูดีๆแล้วนะครับ พวกเขาก็พบว่ามันยากเกินไป มันสิ้นเปลืองเกินไป แถมมันก็หนักเกินไป จนยากที่จะเร่งความเร็วให้เอาชนะความเร็วหลุดพ้นของโลกได้ครับ แม้ว่าในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ขยะในปัจจุบันยังไม่ถึงจุดนั้นครับ เรายังไปไม่ถึง point of no return แต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น และคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ ถ้าเรายังไม่เริ่มทำอะไรเพื่อหยุดยั้งมันตั้งแต่ตอนนี้ครับ ณ เวลานี้นะครับ หลายองค์กรทั่วโลกทั้งรัฐและเอกชนก็พยายามศึกษาหาวิธีแก้ปัญหานี้อยู่ครับ และวิธีแก้ปัญหาขยะที่เยอะเกินไปก็ตรงไปตรงมาครับ นั่นก็คือการเก็บขยะครับ การจะรอให้ขยะอวกาศร่วงตกลงมาเอง แล้วก็เกิดการเผาไหม้ที่ชั้นบรรยากาศเนี่ย มันนานมากๆนะครับ ประเมินกันว่าอย่างเร็วที่สุดก็ต้องรอไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีครับ กว่าที่ชั้นบรรยากาศอันเบาบางบริเวณนั้นจะชะลอความเร็วของขยะอวกาศลงได้ จนกระทั่งมันช้าพอที่จะตกลงสู่โลกครับ นาซาก็มีรายงานการศึกษาเรื่องการกำจัดขยะอวกาศแบบจริงจังที่เผยแพร่ให้สาธารณะอย่างเราอ่านอยู่นะครับ ใครสนใจก็สามารถลองไปอ่านดูได้ครับ ในตอนต้นคลิปผมได้บอกว่าเราสามารถแบ่งขยะอวกาศออกเป็นสามประเภทตามขนาด ได้แก่ขนาดที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตร ขนาดที่อยู่ระหว่าง หนึ่ง เซนติเมตร จนถึง สิบ เซนติเมตร และขนาดที่ใหญ่กว่า สิบ เซนติเมตรครับ สำหรับขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรเนี่ย เทคโนโลยีของเรายังตรวจจับมันไม่ได้ครับ และเท่าที่ผมค้นข้อมูลมาจนถึงตอนนี้เนี่ย เรายังไม่มีวิธีกำจัดมันที่ดีและมีประสิทธิภาพพอครับ เคยมีแนวคิดของ NASA ที่จะทำดาวเทียม sweeper ขึ้นไปโคจรเพื่อคอยกวาดขยะอวกาศขนาดเล็ก แต่เมื่อวิเคราะห์งบประมาณแล้ว NASA ก็พบว่ามันใช้ต้นทุนที่สูงมากเกินไป โครงการนี้ก็เลยถูกพับเก็บไปครับ หรืออีกแนวคิดหนึ่งก็คือ NASA จะขึ้นไปปล่อยผงทังสเตนให้ทั่ว Low Earth Orbit แล้วทังสเตนก็จะไปจับตัวกับขยะอวกาศขนาดเล็ก เพื่อเพิ่มน้ำหนักของมัน จนขยะอวกาศตกลงสู่พื้น แล้วถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ วิธีนี้ถูกวิเคราะห์แล้วว่าสามารถทำได้ตามทฤษฎีนะครับ แต่มันก็สร้างมลภาวะมากเกินไป NASA ก็พับโครงการนี้ลงไปเหมือนกันครับ สรุปก็คือในตอนนี้เรายังไม่มีแนวทางดีๆ ที่จะกำจัดขยะอวกาศที่เล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรได้นะครับ แต่ขยะอวกาศที่ใหญ่กว่านี้ เราก็ยังมีวิธีที่พอเป็นไปได้อยู่ครับ อย่างขยะอวกาศที่มีขนาดอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตรเนี่ย วิธีที่ดูเป็นไปได้ที่หลายๆองค์กรกำลังศึกษาอยู่ก็คือ วิธี Laser Broom ครับ มันก็คือการใช้เลเซอร์ยิงให้ขยะอวกาศหลุดจากวงโคจร อาจจะหลุดกระเด็นออกไปนอกอวกาศ หรืออาจจะหลุดวงโคจรตกลงมาเผาไหม้ที่ชั้นบรรยากาศบนโลกก็ได้นะครับ โดยการติดตั้งปืนเลเซอร์นี้ก็จะมีอยู่สองแนวคิดนะครับ นั่นก็คือติดตั้งไว้บนพื้นโลก หรือว่าติดตั้งไว้บนดาวเทียมที่ลอยอยู่เหนือขยะอวกาศครับ การติดตั้งบนดาวเทียมแล้วก็เอาออกไปโคจรนอกโลกเนี่ย มันจะทำให้ยิงได้ง่ายกว่า แม่นยำกว่า แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องพลังงานครับ การยิงเลเซอร์ต้องใช้พลังงานที่สูงมาก แล้วบนอวกาศก็มีแหล่งพลังงานเพียงแค่แสงอาทิตย์เท่านั้น ก็คาดว่ามันอาจจะไม่พอก็ได้ครับ แต่ถ้าติดตั้งบนโลก มันจะยิงยากกว่า ความแม่นยำน้อยกว่า เรดาร์บนโลกต้องมีความแม่นยำที่สูงมากๆ ถึงจะยิงโดนได้ครับ แต่การอยู่บนพื้นโลกก็ทำให้ปืนเลเซอร์เชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานได้หลากหลายได้มากกว่าครับ และตอนนี้เทคโนโลยี Laser Broom ก็อยู่ในช่วงการศึกษาวิจัยนะครับ ยังไม่ได้ถูกเอามาใช้จริงครับ สำหรับขยะอวกาศที่มีขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร เราก็สามารถใช้ Laser Broom ได้เหมือนกันครับ แต่เลเซอร์มันอาจจะไม่มีความแรงมากเพียงพอ ที่จะทำให้ขยะอวกาศขนาดใหญ่หลุดออกจากวงโคจรได้ครับ แต่มันสามารถชะลอความเร็วของขยะอวกาศได้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ขยะอวกาศมีความเร็วที่ลดลงจนน้อยเพียงพอครับ มันก็จะตกลงไปยังโลก และส่วนใหญ่มันก็น่าจะโดนเผาไหม้ที่ชั้นบรรยากาศโลกครับ แต่เจ้า Laser Broom เนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันทั่วโลกนะครับว่าเทคโนโลยีนี้มันควรถูกสร้างมาไหมนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นปืนทำลายดาวเทียม สามารถใช้เป็นอาวุธทำลายล้างดาวเทียมของประเทศต่างๆได้เลยครับ วิธีอื่นที่น่าสนใจในการเก็บขยะอวกาศขนาดใหญ่ก็อย่างเช่น วิธีของบริษัท ClearSpace จากสวิตเซอร์แลนด์ครับ พวกเขาได้ศึกษาการสร้างดาวเทียมขึ้นไปจับขยะอวกาศตรงๆเลยครับ โดยจะเป็นดาวเทียมติดแขนหุ่นยนต์ขึ้นไปจับขยะแล้วพาลงมาเผาไหม้ที่ชั้นบรรยากาศโลกครับ ตัวดาวเทียมเองก็จะถูกเผาไหม้ไปพร้อมๆกับขยะอวกาศ เป็นการใช้ครั้งเดียวทิ้งครับ โดยดาวเทียมจับขยะอวกาศดวงแรกของบริษัท ClearSpace เนี่ยจะใช้ชื่อว่า ClearSpace วัน และวางแผนที่จะปล่อยขึ้นไปปฏิบัติภารกิจแรกในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ClearSpace เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเอกชนที่ตั้งเป้าว่าจะรับจ้างขึ้นไปเก็บดาวเทียมให้กับองค์กรอวกาศต่างๆ ที่ดาวเทียมนั้นถูกปลดประจำการแล้วนะครับ แล้วต้องการทำลายมันเพื่อไม่ให้กลายเป็นขยะอวกาศต่อไปครับ เทคโนโลยีของ ClearSpace วัน เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการควบคุมด้วย เอ ไอ นะครับ ทั้งการมองหาขยะอวกาศ แล้วการเข้าไปจับขยะอวกาศครับ ทั้งหมดจะถูกควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ครับ การมองหาขยะอวกาศนั้นไม่ง่ายเลยครับ อวกาศมันกว้างใหญ่และมืดมากๆนะครับ อันนี้เป็นภาพจำลองการมองเห็นขยะอวกาศในตอนกลางวันนะครับ มันจะมีแสงอาทิตย์มาจากด้านเดียว แล้วก็ไม่มีแสงสะท้อนจากสิ่งแวดล้อมรอบๆ ทำให้มองเห็นวัตถุได้ยากนะครับ และเนี่ยเราเห็นได้เพราะเรามองวัตถุที่ใกล้ๆนะครับ แต่ของจริงแล้วมันจะไกลและกว้างมากๆครับ ClearSpace วัน มันจะต้องมองหาขยะอวกาศในพื้นที่ที่กว้างมากๆ และมองเห็นยากมากๆนะครับ ดังนั้นมันจะต้องใช้ เอ ไอ ในการมองหาครับ ให้มนุษย์มองหานี้ก็น่าจะหากันไม่เจอครับ รวมถึงการเข้าเก็บขยะเนี่ยต้องนิ่มนวลด้วยนะครับ ความเร็วของขยะอวกาศแล้วตัว ClearSpace วันเองเนี่ยสูงมากๆครับ การเข้าจับขยะอวกาศจะต้องไม่ให้เกิดแรงปะทะ จนดาวเทียม ClearSpace วันและขยะอวกาศจะชนกันและแตกเป็นชิ้นๆครับ มันจะเป็นการเพิ่มจำนวนขยะอวกาศเข้าไปอีกครับ แถมตัวขยะอวกาศไม่ได้เคลื่อนที่แบบนิ่งๆนะครับ มันจะมีการหมุนและมีการควงแบบสุ่มไปด้วยนะครับ เอ ไอ ในตัว ClearSpace วันเนี่ยจะต้องคำนวณให้ตัวมันเอง มีความเร็ว มีการหมุน มีการควง ให้ใกล้เคียงกับขยะอวกาศ มันถึงจะเข้าจับขยะชิ้นนั้นได้อย่างปลอดภัย ไม่เกิดการปะทะที่จะเสี่ยงสร้างขยะอวกาศเพิ่มครับ ปัญหาหนึ่งของบริษัท ClearSpace ที่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะดูออกอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือต้นทุนมันจะสูงมากๆครับ เพราะว่าดาวเทียมพวกนี้เป็นดาวเทียมใช้ครั้งเดียวทิ้งครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องต้นทุนนี้ยังไงในอนาคตครับ อีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันมีชื่อว่า surrey satellite technology ของอังกฤษครับ โดยเขามีภารกิจที่ชื่อว่า RemoveDEBRIS Mission ครับ ที่จะใช้ตะข่ายหรือว่าฉมวกในการจับขยะอวกาศครับ แล้วก็เคยออกไปทดลองจริงแล้วในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า ครับ แต่ข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยพบว่าปัญหามันเยอะมากๆ ทั้งเรื่องต้นทุนและประสิทธิภาพ โอกาสความสำเร็จในโครงการนี้ต่ำมากๆครับ โครงการนี้ก็เลยเงียบหายไป แล้วก็ไม่มีอัปเดตอีกเลยครับ หรือว่าผมอาจจะหาอัปเดตไม่เจอเองก็ได้ ใครที่เจออัปเดตมากกว่านี้ก็บอกผมด้วยนะครับ เท่าที่ผมค้นเจอก็คือเขาพบว่าประสิทธิภาพมันน้อยมากๆ และต้นทุนก็สูงมากๆ มันก็เลยไม่คุ้มค่าที่จะทำ แล้วข่าวก็เงียบไปครับ อีกบริษัทที่น่าสนใจที่ใกล้ตัวเราสักหน่อยนะครับ ก็คือเป็นสตาร์ทอัพจากญี่ปุ่นที่ชื่อว่า AstroScale ครับ แนวคิดของบริษัทนี้ก็คือการพัฒนาตัวเชื่อมต่อแบบแม่เหล็กที่ติดตั้งไว้กับดาวเทียมตั้งแต่แรกก่อนที่จะปล่อยขึ้นไปครับ แล้วพอดาวเทียมนี้ปลดประจำการเมื่อไหร่ ก็จะส่งดาวเทียมอีกตัวหนึ่งขึ้นไปเก็บ ซึ่งมันจะเชื่อมต่อกันง่ายกว่า สามารถไปจับดาวเทียมได้ง่ายกว่าครับ ลดความเสี่ยงในการชนปะทะกัน แล้วก็ดึงดาวเทียมทั้งสองลงไปทำลายที่ชั้นบรรยากาศโลกครับ ปัญหาของขยะอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญระดับโลกเลยนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนนี้ มนุษย์อีกไม่กี่รุ่นหลังจากเราเนี่ยจะไม่สามารถออกนอกโลกได้แล้วนะครับ ขยะอวกาศจะกลายเป็นคุกที่คุมขังพวกเราไว้ในโลกใบนี้ออกไปไหนไม่ได้อีกตลอดกาลครับ ปิดฉากยุคสำรวจอวกาศของมนุษยชาติ ตั้งแต่ตอนที่มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย Federal Communication Commission หรือว่า FCC หรือชื่อภาษาไทยก็คือ คณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารของอเมริกา ได้ออกกฎว่าดาวเทียมหรือวัตถุอะไรก็ตามของอเมริกาที่ขึ้นไปโคจรรอบโลก จะต้องถูกนำลงมานำออกจากวงโคจรภายใน ห้า ปีหลังจากที่มันจบภารกิจแล้วครับ แต่กฎนี้ก็ใช้ได้เฉพาะในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ไม่รวมถึงประเทศอื่น ถ้าเรายังอยากให้มนุษย์ก้าวเข้าสู่เผ่าพันธุ์ระหว่างดวงดาว มีอาณานิคมในอวกาศ ส่งอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆออกไปศึกษาอวกาศห้วงลึก ให้เราเข้าใจกลไกของเอกภพมากกว่านี้ เข้าใจสถานที่ที่สร้างพวกเราขึ้นมา ทุกประเทศก็ต้องร่วมมือกัน หาทางลด หาทางกำจัดขยะอวกาศให้ได้ครับ ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้ สำหรับคนไทยเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เพราะว่าประเทศเราไม่ค่อยได้มีกิจการอวกาศสักเท่าไหร่ แต่จริงๆก็มีบ้างนะครับ อย่างเช่น Mu Space เนี่ยที่พยายามพัฒนาดาวเทียมส่งออกไปนอกโลก ไม่นานนักประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประเทศที่มีเทคโนโลยีอวกาศตามจีนตามอินเดียตามญี่ปุ่นไปนะครับ ผมเชื่อว่าก็คงไม่กี่สิบปีไม่นานเกินรอครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อของขยะอวกาศ ระเบิดเวลาที่อาจจะทำให้เราถูกกักขังอยู่ในโลกใบนี้ที่รอวันปะทุในอนาคตครับ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาตั้งแต่วันนี้ครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต จากหลากหลายแหล่งข้อมูลมากๆเลยนะครับ ทั้งแหล่งข้อมูลจาก NASA อี เอส เอ จากสารคดีและจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าใครอยากเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไร ก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้และอยากให้มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีก ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ และใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ โดยมันก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟให้กับทีมงานคนช่างสงสัยต่อไปครับ ผมขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนทุกคนเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ